เรื่องของการเมืองกันบ้างครับก่อนหน้านี้ที่มีการเกิดกรณีการค้นรถของอดีตนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับแล้วก็กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันไปล่าสุดครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคงออกมายืนยันนะครับว่าทั้งหมดก็เป็นมาตรการในการรักษาความปลอดภัยตามปกติครับโดยทางด้านของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีย้ำนะครับว่ากองทัพไม่ได้เข้าไปควบคุมดูแลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีและไม่ได้สั่งการให้หน่วยงานด้านความมั่นคงติดตามความเคลื่อนไหวของอดีตนายกยืนยันว่าหน่วยงานด้านความมั่นคงจะดูแลความปลอดภัยของทุกคนตามปกติเพื่อป้องกันครับไม่ให้มีเหตุการณ์ที่ไม่พึงประสงค์เกิดขึ้นรวมถึงมือที่สามที่อาจจะเข้ามาสร้างสถานการณ์ด้วยพร้อมกับยืนยันด้วยว่าขณะนี้ยังไม่มีรายงานอดีตนายกขอลี้ภัยไปต่างประเทศตามที่เป็นข่าวซึ่งคสช.ก็จะดำเนินการอย่างไรกับเรื่องนี้นั้นก็ยังไม่สามารถจะบอกได้ครับเพราะว่าเหตุการณ์นั้นยังไม่เกิดขึ้นขณะที่นายนรวิชญ์
ค่ะ ใช่ค่ะ
หล้าแหล่งทนายความของอดีตนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็บอกนะครับว่าการติดตามความเคลื่อนไหวของอดีตนายกในครั้งนี้ถือเป็นการลิดรอนสิทธิความเป็นส่วนตัวและจำกัดสิทธิเสรีภาพของบุคคลโดยหากฝ่ายความมั่นคงต้องการดูแล วี ไอ พี ตามที่เป็นข่าวนั้นก็ขอให้ประสานงานโดยตรงเพื่อให้เกิดความสบายใจของทั้งสองฝ่ายครับ